สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมคนบ้านๆนะครับจะมาคลายข้อสงสัยนะครับว่า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เราสามารถไปกดเงินที่ตู้ ATM ได้หรือไม่ ถ้าได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทจากรัฐบาลนะครับ เป็นคำถามยอดฮิตประจำสัปดาห์นี้นะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับ เรามาคลายข้อสงสัยไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ไม่สามารถใช้บัตรไปกดเงินที่ตู้ ATM ได้นะครับ เพราะว่านะครับกระทรวงการคลังนะครับ ได้เปลี่ยนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นบัตรประจำตัวประชาชนแทนแล้วนะครับ เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2566 ที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นนะครับ เราไม่สามารถ ไปกดเงินที่ตู้ ATM ได้นะครับ เมื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเปลี่ยนมาใช้เป็นบัตรประจำตัวประชาชนแทน เราสามารถใช้บัตรประชาชนไปกดเงินที่ตู้ ATM ได้หรือไม่ ตอบสั้นๆเลยนะครับว่าไม่ได้นะครับ ถ้ารัฐบาลนะครับโอนเงินดิจิทัล 10,000 บาทเป็นเงินสดนะครับ เราจะได้รับเงินอย่างไร ถ้ารัฐบาลนะครับโอนเงินดิจิทัล 10,000 บาทเป็นเงินสดนะครับให้กับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ รัฐบาลนะครับจะโอนเงินมาทางพร้อมเพย์นะครับด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชนของเรา แล้วก็เข้าบัญชีธนาคารที่เราผูกพร้อมเพย์นะครับ ดังนั้นนะครับ คนที่ถือสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่นะครับ ให้รีบดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชนนะครับ เข้ากับบัญชีธนาคารที่เรามีนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นธนาคารของรัฐนะครับ ธนาคารเอกชนก็สามารถผูกได้นะครับ เมื่อรัฐบาลโอนเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับ มาทางพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชนของเรานะครับ เงินก็จะถูกโอนมาตามบัญชีที่เราผูกพร้อมเพย์ไว้นะครับ ให้เราใช้บัตร ATM นะครับที่ผูกไว้กับบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์เอาไว้นะครับ ไปกดเงินที่ตู้ ATM ได้เลยนะครับ หรือจะใช้แอปธนาคารกดเงินโดยไม่ใช้บัตรก็ได้นะครับ ดังนั้นนะครับให้เรารีบตรวจสอบนะครับว่าเราผูกพร้อมเพย์ไว้กับธนาคารอะไรนะครับ โดยใช้แอปธนาคารที่เรามีนะครับ เข้าไปที่เมนูสมัครพร้อมเพย์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบมันก็จะบอกเองนะครับว่าเราผูกพร้อมเพย์ไว้กับธนาคารอะไรนะครับ แค่นี้เองง่ายๆนะครับ ส่วนเงินดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาทนะครับ หลายคนถามมาเยอะเลยนะครับว่าจะแจกเมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่นะครับ ยังตอบไม่ได้นะครับ แต่จะแจกภายในเดือนกันยายน 67 นี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เตรียมผูกพร้อมเพย์ไว้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมคนบ้านๆก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับเงินดิจิทัล 10,000 บาท และบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ สวัสดีครับ